การทดลองตอนที่สอง การหาค่าคงที่ไดอิเล็กทริกของสารและอากาศ การทดลองย่อย อันที่หนึ่ง นำตัวเก็บประจุปาสโกซึ่งเป็นแผ่นอลูมิเนียมกลม โดยมีอากาศเป็นไดอิเล็กทริกนะครับ ในการทดลองนี้เราจะปรับระยะห่างของแผ่น คู่ขนานนะครับ แล้วทำการสังเกตดูว่ากระแสไฟฟ้าที่อ่านได้ จะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ มาดูผล การทดลองกันนะครับ ณ ตอนนี้เข็ม ระยะของแผ่นโลหะคู่ขนานนะครับผมชี้อยู่ที่เลขศูนย์ มิลลิเมตรนะครับผม กระแสไฟฟ้าที่อ่านได้ สามสิบจุดหนึ่ง ไมโครแอมแปร์นะครับ จากนั้น อาจารย์ก็จะทำการเพิ่มระยะห่างของ สเกลแผ่นโลหะคู่ขนาน นะครับ ณ ตอนนี้ ระยะห่างนะครับ ชี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ให้นักศึกษาสังเกตค่ากระแสไฟฟ้าดูนะครับผม อาจารย์ก็จะเลื่อนไปสองมิลลิเมตรนะครับ กระแสไฟฟ้า ที่อ่านได้นักศึกษาลองจดค่าเองนะครับ สามมิลลิเมตร ระยะห่าง แผ่นโลหะคู่ขนานสี่มิลลิเมตร ระยะห่างแผ่นโลหะคู่ขนานห้ามิลลิเมตรนะครับ จากการทดลองนี้ นักศึกษาคงเห็นแนวโน้มของกระแสไฟฟ้านะครับผมให้นักศึกษาเขียนลงไปในรายงานบันทึกผลนะครับ อาจารย์ขอจบ การทดลองย่อยตอนที่ สอง ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทดลองย่อยตอนที่สองเพิ่มเติมอีกนะครับผม สวัสดีครับ การทดลองตอนที่สอง การทดลองย่อยที่สอง การหาค่าไดอิเล็กทริกของแผ่นแบคเคอไลท์หนึ่งแผ่น ณ ตอนนี้ คือค่าของกระแสไฟฟ้า ณ ความถี่ สามร้อย เฮิรตซ์ครับ ค่ากระแสไฟฟ้าอยู่ในหน่วยไมโครแอมแปร์ ค่อยๆเพิ่มความถี่ทีละหนึ่งร้อย แล้วอ่านค่ากระแสไฟฟ้า เพิ่มความถี่เป็น สี่ร้อย เฮิรตซ์ ให้นักศึกษาจดค่ากระแสไฟฟ้า เพิ่มความถี่เป็น ห้าร้อย เฮิรตซ์ เพิ่มความถี่เป็น หกร้อย เฮิรตซ์ เพิ่มความถี่เป็น เจ็ดร้อย เฮิรตซ์ เพิ่มความถี่เป็น แปดร้อย เฮิรตซ์ เพิ่มความถี่เป็น เก้าร้อย เฮิรตซ์ ความถี่สุดท้าย หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ให้นักศึกษานำข้อมูลที่ได้นำไปวิเคราะห์ค่าคงที่ไดอิเล็กทริกของแผ่นแบคเคอไลท์หนึ่งแผ่น การทดลองตอนที่สอง การทดลองย่อยที่สาม การหาค่าไดอิเล็กทริกของแผ่นแบคเคอไลท์สองแผ่นที่นำมาต่อขนานกัน ให้นักศึกษาจดค่ากระแสไฟฟ้าที่ความถี่ต่างๆดังนี้ ณ ตอนนี้ที่ความถี่ สามร้อย เฮิรตซ์ ค่ากระแสไฟฟ้าอยู่ในหน่วยของไมโครแอมแปร์ เพิ่มความถี่ทีละ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ ความถี่ สี่ร้อย เฮิรตซ์ ให้นักศึกษาจดค่ากระแสไฟฟ้า ความถี่ ห้าร้อย เฮิรตซ์ ความถี่ หกร้อย เฮิรตซ์ ความถี่ เจ็ดร้อย เฮิรตซ์ ความถี่ แปดร้อย เฮิรตซ์ ความถี่ เก้าร้อย เฮิรตซ์ ความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ให้นักศึกษานำข้อมูลที่ได้ไปหาค่าไดอิเล็กทริกของแผ่นแบคเคอไลท์สองแผ่นที่ต่อขนานกัน การทดลองตอนที่สอง การทดลองย่อยที่สี่ การหาค่า คงตัวไดอิเล็กทริกของแผ่นแบคเคอไลท์สามแผ่นต่อขนานกัน ให้นักศึกษาจดค่ากระแสไฟฟ้า ที่ความถี่ต่างๆ ที่ความถี่ สามร้อย เฮิรตซ์ กระแสไฟฟ้าอยู่ในหน่วยของไมโครแอมแปร์ จากนั้น เพิ่มความถี่ทีละ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ ความถี่ สี่ร้อย เฮิรตซ์ ความถี่ ห้าร้อย เฮิรตซ์ ความถี่ หกร้อย เฮิรตซ์ ความถี่ เจ็ดร้อย เฮิรตซ์ ความถี่ แปดร้อย เฮิรตซ์ ความถี่ เก้าร้อย เฮิรตซ์ ความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ จากข้อมูลที่ได้ให้นักศึกษานำไปวิเคราะห์ค่าคงที่ไดอิเล็กทริก ของแผ่นแบคเคอไลท์สามแผ่นที่ต่อขนานกัน การทดลองตอนที่สอง การทดลองย่อยที่ห้า การหาค่าคงที่ไดอิเล็กทริกของกระดาษ ให้นำกระดาษมาสอดระหว่างแผ่นแบคเคอไลท์ทั้งสองแผ่น แล้วทำการอ่านค่ากระแสไฟฟ้าที่ความถี่ต่างๆ โดยกระแสไฟฟ้าอยู่ในหน่วยของไมโครแอมแปร์ ที่ความถี่ สามร้อย เฮิรตซ์ ให้นักศึกษาจดค่ากระแสไฟฟ้า หลังจากนั้นเพิ่มทีละ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ สี่ร้อย เฮิรตซ์ ให้นักศึกษาจดค่ากระแสไฟฟ้า ห้าร้อย เฮิรตซ์ หกร้อย เฮิรตซ์ เจ็ดร้อย เฮิรตซ์ แปดร้อย เฮิรตซ์ เก้าร้อย เฮิรตซ์ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ให้นักศึกษานำข้อมูลที่ได้ มาหาค่า Dielectric Constant ของแผ่นกระดาษ การทดลองตอนที่สอง การทดลองย่อยที่หก การหาค่า Dielectric Constant ของแผ่นพลาสติกใส ให้นักศึกษา อ่านค่ากระแสไฟฟ้าที่ความถี่ต่างๆ โดยกระแสไฟฟ้าอยู่ในหน่วยของไมโครแอมแปร์ ที่ความถี่ สามร้อย เฮิรตซ์ ให้นักศึกษาอ่านค่ากระแสไฟฟ้า เพิ่มความถี่ทีละ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ สี่ร้อย เฮิรตซ์ ห้าร้อย เฮิรตซ์ หกร้อย เฮิรตซ์ เจ็ดร้อย เฮิรตซ์ แปดร้อย เฮิรตซ์ เก้าร้อย เฮิรตซ์ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ จากนั้นนำข้อมูลที่ได้ นำไปหาค่าคงที่ไดอิเล็กทริกของ แผ่นพลาสติกใส จบการทดลอง ที่สอง ตอนที่สอง